เราเปิดเกมมาเกมที่ 3 ของวันนี้ฮะ
ยิง
ต่างคนต่างกลุ่มชัยชนะไปคนละลูกคนละเกมแล้ว
ยิงยิง ยิงโอ้โห ลงไปตั้งรับเร็ว
ลูกนี้ครับ วางมาเตยนวดอีกแล้ว เตยบอกขอนวดครับเกมนี้ อย่าลืมนะครับเกมนี้ตัดสินนะครับต่างคนต่างมีชัยครับไปคนละ1แต้มแล้วเกมนี้ตัดสินครับ ดีมโชว์ skill ถือมือเดียวครับสองมือมึงจะหลุดอยู่แล้วมึงจะโชว์มือเดียว บิ๊กตั้งยิงเน้นๆ ไม่เหลือครับ rebound ครับไม่เหลือ ไป แล้วเต้ยส่งให้บอยบอยนวดครับบอยขอนวดก่อนครับให้สะใจ บิ๊กหลอกข้ามมามีกับ อายามีการชมครับ ชมเพื่อนไปแล้วครับ
ตลอดเลยมึงนี่
อ้าวมายังไม่มีแต้มยังเนี่ยยังไม่มีแต้มกันเลยใช่ไหม อ้าวนี่ไงถามถึงแต้มแต้มก็มา 2-0 ครับเกมแห่งชัยชนะครับ ใครชนะก็ได้แชมป์ไปครับ อ้าว hand fake ไปหนึ่งลูก อะไรก็แย่ไปหมดเว้ยช่วงนี้ ส่งมาครับมี landing ก็ อ้าว
ไปเร็วตั้งรับเร็ว
เรียบร้อยไก่ตัว speed มาอีกแล้ว 4-0 ออกนำห่างอีกแล้ว ดีมข้ามไปฝั่งตรงข้ามครับมีบิ๊กยืนอยู่สาดกลางมากันส่งคืนบิ๊ก ป๋าต้องโชว์แล้ว เอ้ยสวยงามโดนไปหนึ่งดอกครับไปครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
โดน ล้วงดิล้วงดิ
นี่ไง Euro step จากเต้ย ฟาวอะไร อ๋อฟาวเต้ย อ๋อนึกว่าฟาวเกมรับ ถือ ไม่ครับขอเล่นครับขอเล่นฮะไม่เหลือฮะเอ้ยเป็นไง
เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าวอ้าวชุลมุนไอ้บาสล้วงไม่เอาครับของฟรีไม่ชอบ
มันได้พี่มันไม่หยุดล่ะ
ส่งมาเฮลิมครับมาคืนบอยบอยได้กลางไปทำทางป่าทิ้งลูกนี้ สามโดยแบงก์ก็ยังไม่ได้ครับ rebound ครับโดยบาส
ไปเร็วขึ้น
ไปแล้วครับส่งขวามาสวยงามครับ
ดูเพื่อนดูโอ้โห โอ้โหดูข้างหน้าดิ
ขอ layup แบบนิ่มๆไม่เหลือ
กันข้างหน้าไม่เห็นเลย
4-2 ฮะ นี่ครับ หลอกสวยครับเตยบอกขอนวดอีกสักเกมหนึ่ง โอ้โห ไอตัวนี้มันดื้อจริงๆเว้ย สามคะแนนจากเบก อ้าว ฝั่งนู้นไม่มีสามเลยเว้ย
ยิงสามเลย
เฮ้ยเป็นไงโชว์ดังโชว์ดังเป็นไง อยากให้เพื่อนดังครับโชว์ดัง
ขึ้นไป
การไปครับปั่นลากเดียวครับคนเดียวครับ เลอัพไม่เหลือครับ สี่เท่า
ไปแล้ว
อ้าวโดน steal ครับข้ามมาครับเดมปามาครับยก
โอ้ยเฮีย
โอ้โห ลูกฟรีไม่เอาครับสับคอไปหนึ่งที บอยครับ แบ็ค ไม่ลงครับท่าเน้นท่าเท่ครับไม่เน้นลงฮะ
ไปเร็ววิ่งเร็ว
มากันครับแก้ตัวหน่อยครับ
เฮ้ย
เป็นไงครับได้โยฮะ
ไม่ได้
ต่อเลยครับต่อเลยครับผมชอบ6-4อะไรอะไรอย่าใจแคบ
มันจับบอลมันพักบอลแล้ว
เฮลิมเขาให้
เออ
ให้ไหมให้ไหม
มันจะเอาทำแบบแอนโทนีเดี๋ยวมันจะ
ให้นะ ถือว่าเป็นเทคนิคขั้นสูง เตะในมือค้างมือค้าง 7-6 7-6
โอ้โหจับอีกแล้วเหี้ย ลิงไม่ไรครึ่งสนามเลยจับส่งซะแล้ว
7-6ครับ อ้าวปาดไปกลางสวยมากครับยกลูกนี้ไม่เหลือครับ เอ้ยเป็นไงมันง่ายขนาดนี้เลย18ครับ10-8แล้ว2เพลงครับ6แต้มครับอ้าว เรียบร้อย8-10ครับกราบเน้นๆฮะ
นี่
อ๋อเงียบกิ๊บ ไกลขนาดนี้ไม่ชิงแป้นด้วย12ครับ8
มาช่วยกันสองคนนะ
12-8ครับรับนำบาสบอกกูต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ข้ามากัน การส่งเดมครับเดมตั้งเยง3คะแนนขอคืนหน่อย วันนี้ไม่มาสักลูกครับ rebound โดยบาส3ลูกนี้ หน้าด้านขึ้นไปอีก หยุดเกมครับ12-8
โอ้ยเหี้ย
สวยงามดีมตั้งยิงลูกที่ 1,500 โอ้โหทำทุกวิถีทาง สุดยอด rebound แต่ยิงไม่ได้สักคน นี่เป็นไงมือค้างด้วยเป็นไงดู follow มือดู follow มือ 12-10 ไปครับเต้ยยัดกลางไปมีแบงค์อยู่ เอา 14-10นี่ดู follow มือซะก่อน 12-14 เฮลิมได้ไปข้ามมาบอยตั้งยิงครับ เอ้ยไม่เสียแรงที่เลี้ยงมาตะไกล 16-12
ไปเลยขึ้นไปเร็ว
กับคนเดิมอีกแล้วครับ 16-14 อย่าลืมนะครับแค่2แต้มฮะ 16-14 ครับบอยทำ crossover ส่งกลางมีแบงค์เติมมาป่าทิ้งฮะอยากนวด
หน้า
นามีครับกันครับหลุดลักไกลมาเก็บได้ไหมไกลไปฮะ บอยเลงลูกนี้ไม่เอาครับ
สวยแล้วสวยแล้ว
โอ้โหรั่วครับรั่ว ซ้ำโดยเฮลิม นี่ไงดูการส่งเอ้ยเป็นไง skill advance สุดๆนี่เป็นไง นี่เป็นไง โอ้โหหนักเลยไอ้บิ๊ก
ท่าเดียวกันท่าเดียวกัน
16-14 ตัดกลางไปโดยเต้ย ส่งแบงค์แบงค์ลอดดากไปนัดยิงนำแสงลูกนี้ ติดแงกอยู่ข้างห่วง
ไปเร็วหน้าขึ้นไปตรงเร็ว ดูนู่นทางนู้น
ไปนะครับบาสลากเองข้ามฝั่งมีช่องไหม
โยนทิ้งแม่งเลยเหี้ย
ตัดสินใจป่าทิ้งดีกว่า
กูตรงแต่ทีแรก
2 คะแนนเท่านั้น นี่ข้ามมาโอ้ยดัดนี่ โอ้โห จังหวะทับ
แม่งไว้ใจนัด
14-16 ครับ อ้าวนี่ไปคัดดัดเอ้ยเกือบรอ หลอนวิชาโชว์ซะหน่อยไป reverse โอ้ยเกือบโดนหวดครับเฮลิมล่าคนเดียวเข้าไป ลูกนี้ เก็บได้โดยเต้ย หมุนไป160 ยัดมากลางครับแก้ตัวหน่อย เตยใช้ท่าอะไรวะ
ได้ตลอดได้กันหมดเลยเว้ย
ได้หมดเลยเนี่ย
อะไรก็ได้
สูตรโกงต้องมาแล้ว สโลอะไรมึงยังไม่เคาะเลย
ก้าวด้วยไม่ได้เคาะด้วย
ก้าวด้วยโดดด้วยสัตว์ ทั้งก้าวทั้งโดด นี่17-18ครับ นี่ส่งจากบอยครับพกอึ้งเลย17-18ครับ แต้มเดียวครับ17-18ส่งคืนเฮียลิมมาที่บอย บอยปาทิ้งลูกนี้ เด้ดูความนิ่งดูมือ20-17ครับ20-17ข้ามาบิ๊กขออีกลูกหนึ่งไม่เอาฮะ17-20ครับ ใครชนะเอาถ้วย forward ไปครับ forward บิ๊กได้ไปเองตั้งยิง2คะแนนปาทิ้งชัดๆ เตยหลุดครับขอนวดไหมเตยหัวมงขอนวดหน่อย โอ้ย เกม แล้วครับ